สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็มา อ่า จะมาเว้าเลขวิ่งเสี่ยใต้ร้อยล้านเนาะค่ะ เมื่อกี้กับเขาวิ่งบนสามวิ่งล่างเก้าเนาะค่ะ ที่แรกว่าจะเว่าหมู่บ้านนี่ค่ะพี่ อ่า เสี่ยเสี่ย เสี่ยใต้แล้วบ่ว่างค่ะ แล้วเพิ่งว่างมื้อนี้เนาะ ก็เลยโทรมาให้แต่เช้าแล้วล่ะค่ะมื้อนี้ก็เลยเอามาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แต่เช้าเลยนะคะ แต่งวดงวดเมื่อกี้นะคะ อันนี้โชว์ โชว์ ดี เอ็น เอ อันเก่าให้ดูนะคะ นี่ หา เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องหรือว่าของพี่ใต้ร้อยล้านเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้มาแล้วปล่อยมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ให้มาแล้ว วันหนึ่งในงวดเอ่อวันที่สิบหกพฤษภานะคะแม่แม่ก็เลยถือหลายอยู่เนาะตามที่ใจบุญได้เว้าคลิปเนาะค่ะ ที่สำคัญเลยเลขวิ่งเพิ่นนี่ไม่เคยพลาดสักงวด เข้ามาแล้วสามงวดติดงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่สี่ค่ะ ถ้าเข้าอีกงวดนี้จะเป็นงวดที่ห้า ตามที่แนมแนมมานี่แนมมาสามงวดติดนะคะก็เลยเอามาฝากตอนท่านผู้ชม หรือว่า แม่แม่ เอฟ ซี ค่ะงวดเมื่อกี้ปรากฏกับเขาทั้งบนทั้งล่างเข้าตัวฟันให้ด้วยเนาะค่ะ วิ่งบนสามแตกระเบิดเถิดเทิงค่ะ วิ่งล่างเก้าอีกค่ะ ปรากฏก็ออกเก้าศูนย์สามบนแล้วก็เก้าเก้าล่างนะคะท่านผู้ชม สายวิ่งสายแลนก็ได้หลายค่ะเมื่อกี้นี่ได้ผู้ละ หลายหลักล้านเลยค่ะ เพิ่นเขาเจ้าสายของใจบุญเพิ่นจะบ่วิ่งหลายนะคะเพิ่นจะวิ่งเท่าละแสนสองแสนนั่นสินะคะนอกจากจะเป็นคุณหญิงคุณนาย คุณหญิงคุณนายก็จะวิ่งไป วิ่งไปที่เพิ่นมีทุนแน่ว่าจะวิ่งไปหลายล้านเติบอยู่ค่ะท่านผู้ชม เนาะ เอาเขามาแล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะเบื้องต้นก็ได้คุยกันแล้วค่ะว่าการกรองมาอย่างดีนะคะ ถ้าเปลี่ยนก็คือจะเปลี่ยน อ่า ช่วงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะบ่แม่นโค้งสุดท้ายดอกช่วงกลางโค้งเนาะ สวัสดีสิบห้าท่านดูค่ะทางเพจ อ่า ใจบุญพาโชคค่ะ เพจก็เริ่มกลับมาคือเก่าแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม ในส่วนครีมเนาะค่ะถ้ามันเข้ามาหลายเนาะ ยังเหลืออยู่ค่ะ ยังเหลืออยู่เด้อครีมใจบุญ ตอนนี้กำลังเทสหน้าคองพารวย ตอนนี้ก็ อ่าฝากเริ่มจางลงค่ะ เพิ่งใส่ได้อาทิตย์เดียวเนาะค่ะ อ่าเราบ่ต้องพูดมากทำเพลงค่ะเมื่อเมื่อกี้นี่ค่ะนี่ตามที่สถิติให้เบิ่งเนาะค่ะแล้วก็จะมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเดี๋ยวให้เบิ่ง โค้งสุดท้ายที่ที่พี่ไตลอยลันแล้วฟันหน่อยเนาะแต่ว่าจับคู่ไม่เข้าเนาะ อ่า นี่ค่ะ จับคู่เพิ่นให้จับคู่บ่เข้าเนาะค่ะสมัยจับคู่เพิ่นจะโดนโดกะ หางเดียวกับเข้าอยู่ค่ะท่านผู้ชม นี่ เอา อันนี้คือของสุดท้ายตอนที่มือนั่น สวัสดีค่ะพี่แอฟสวัสดีค่ะคุณพี่ อ่า โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ จับคู่ไม่เข้าเนาะค่ะเพิ่นก็ให้วิ่งบนไปที่สามเพิ่นก็จับคู่ให้ที่เจ็ดสามแปดนะคะ วิ่งล่างเก้าเพิ่นมาเก้าหนึ่งแห้งค่ะท่านผู้ชม เก้าหนึ่งกับเก้าหกเด้แต่ว่าเพิ่นมาเก้าหนึ่งแห้งก็เลยให้ใจบุญเอาแต่เก้าหนึ่งมาลงให้ท่านผู้ชมฟังเนาะมาเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็จับฟันไปที่เก้าคือเก่าค่ะท่านผู้ชมปรากฏก็ออกเก้าเก้าเนาะค่ะ จับคู่ไม่เข้าแต่ว่าเลขวิ่งไม่หลุดนะคะไม่หลุดเพิ่นก็ยังให้ สโลแกนเหมือนเหมือนเดิมเนาะค่ะเสี่ยใหญ่อ่าซิดซ้ายเนาะค่ะเดี๋ยวเสี่ยไตจะพาท่านผู้ชมรวยเองเนาะค่ะก็รวยอีหลีค่ะงวดเมื่อกี้นี่ นี่ บัดนี้งวดนี้มาแล้วนะคะเดี๋ยวจะเขียนในเบิ้งเลยเนาะ เขียนในเบิ้งเลยดีกว่า เดี๋ยวเปิดหน้าก่อน จากไล่ตานะสักหน่อยนะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเขียนสดๆให้ดูเลยเนาะ เมื่อนี้หันหน้าไปทางด้านกล้องหลังเนาะค่ะ เมื่อนี้ท่านผู้ชมบางคนโอ้เห็นเมื่อกี้ใจบุญก็ได้วิ่งน้ำเพิ่นอยู่ค่ะ ใจอยู่เด้อแม่แม่ถูกกันไหม ต่องวดนะคะ ปล่อยช้าเดี๋ยวหาว่าก๊อป เสียใจว่าที่จริงมันอยากปล่อยต่อต่องวดพุ่นล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ว่างเนาะ อุ้ย ขากล้องก็ได้ท่านผู้ชม คุกๆคักๆ เขียนให้ดูสดๆกันไปเลยเนาะ ค่ะผู้ใดมีตัวรักเอามาจับก็เอามาจับได้นะคะ ต่อไปจะเป็นงวดวันที่หนึ่งเนาะออกวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะแม่แม่ เอฟ ซี บางคนนั่นเพิ่นว่ามันจะออกวันที่สองมิถุนาไม่ใช่เหรอ บ่น่าจะแม่นนะเนาะน่าจะแม่นวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะค่ะถ้าเป็นยังไงคอมเมนต์กันมาให้เบิ่งในเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งเดินอ่าหนึ่งหนึ่งมิยอนะคะ เขียนผิดเขียนถูก ค่ะ หนึ่งมิยอค่ะเดินดีเข้ามา ทั้งปียังไม่พลาดแต่ว่าเพิ่งเพิ่งจะได้คุยกันกับพี่พี่ใต้ร้อยล้านเนาะค่ะสามงวดเมื่อกี้ก็เป็น งวดแรกนะคะถือว่างวดเปิดตัวเปิดตัวงวดแรกก็แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะสายวิ่งเนาะ ต่อมามาแล้วค่ะวิ่งบนนะคะ วิ่งบน วิ่งบนให้ศูนย์กับเก้านะคะ แต่ว่าจะมีตัวฟันให้อยู่แต่ว่าวิ่งล่างให้ตัวเดียวเด้อ สามารถเอาไปหาจับลอตเตอรี่ได้นะคะ เดี๋ยวอวยกล่องทางเพจกัน นี่เห็นนี่เนาะ หลายกล่องค่ะท่านผู้ชมเลยเป็นจับกล้องดูเนาะค่ะ ค่ะนี่ค่ะมาแล้วค่ะวิ่ง วิ่งบนศูนย์กับเก้าวิ่งล่างหกค่ะท่านผู้ชมผู้ใดที่อ่ามักเลขหกวันนี้ก็สามารถรูด แต่ว่าเพิ่นเพิ่นสิจับคู่ให้อยู่ค่ะมือมือหวยออกเนาะค่ะแต่ว่าถามว่าใจบุญมักเลยใจบุญ ค่ะเพิ่นก็คัดอันนู้ก็สิมักอยู่ที่หกหนึ่งหกศูนย์นะคะงวดนี้ ถ้าถ้าจะเป็นนี่นี่ ท่านผู้ชมมีตัวใดก็เอามาประกอบกันค่ะ เดี๋ยวเพิ่นฟันมาแล้วเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเนาะค่ะจะมาเปลี่ยน แต่ว่าตัวเลขนี่สิอยู่คือเก่าแต่ว่าเออ คงสุดท้ายสิมามั่นใจศูนย์หรือเก่าแห้งแต่ว่าหกน่ะมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะมาแล้วค่ะ หกล่างล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าบนระหว่างสองตัวศูนย์กับเก้าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นจะเน้นโตศูนย์บอหรือว่าจะเน้นเก้าเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะนี่แคปหน้าจอไว้เด้อมาไวมาไวค่ะพี่ใต้สัญญาว่าจะพาแม่แม่ เอฟ ซี รวยอีกค่ะรวยต่อเนื่องงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะท่านผู้ชม ปล่อยจ้าเดี๋ยวหาว่าก๊อปตัดบัตรนั้นเพิ่นยังว่าก๊อปแต่เมื่อกี้ตามที่เบิ่งเลขวิ่งค่ะมีพี่แตกมีพี่แดนใต้เนาะเออมีมีพี่เสียใต้ร้อยล้านแล้วก็พี่แดนใต้แล้วก็เสียใหญ่สิบล้านเนาะค่ะเขาอยู่สามคนเนาะเข้าอยู่สามสำนักนะคะส่วนพี่ เอฟ ซี ใจดีมื้อนี้เนาะค่ะจับสามคู่ใหม่เน้นมาอีกสองหางค่ะท่านผู้ชมติดตามไว้ดีมื้อนี้เราเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกค่ะพี่ เอฟ ซี ใจดีหลังที่แตกหลังที่ให้ใจบุญเน้นที่เก้าศูนย์สามบนค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนก็โทรมาแล้วค่ะเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งมื้อนี้ค่ะ เอานี่ค่ะแคปหน้าจอไว้ สูตรเดินดีเดินตลอดค่ะบนวิ่งศูนย์กับเก้าเน้นไปที่เก้านะคะล่างวิ่งหกเน้นหกเม็ดเดียวค่ะ แตกระเบิดเถิดเทิงอีกค่ะงวดนี้รวยอย่างเดียวรวยอย่างเดียวรับทรัพย์นะคะ นี่ เอา ในส่วนอ่า มื้อนี้นะคะอาจารย์วัดป่านะคะเพิ่นก็จะไปนั่งอยู่ที่ริมฝั่งโขงนะคะท่านผู้ชม มื้ออื่นนะคะจะได้ไปตามให้เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระแม่นบ่ วันนี้วันพระเนาะ แล้วก็ฤาษีนะคะ ฤาษีพันล้านงวดที่แล้วเพิ่นก็ปริศนามาสกสก็แตกใจบุญก็จับสามเก้าศูนย์ค่ะ เพิ่นก็จับให้ที่เก้าศูนย์สามนี่แต่ว่าเฮา ลืนคู่นะคะจับเองเลยค่ะนี่ค่ะ นี่อันนี้คืองวดเมื่อกี้นี่ เอามาให้เบิ่งนะคะ เอาบัดนี้คลิปนี้ก็หมดเวลาเวลาหมดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเอาไปจับลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะชอบตัวไหนก็จัดค่ะเฮาก็เอาเลขวิ่งเพิ่นนี่ล่ะมาเป็นหลักเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เป็นเพียงแนวทางเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะก็สิบ่ถึกอกถึกใจแม่แม่ เอฟ ซี ปานใดเนาะค่ะ นี่ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะใจบุญก็สิขออวยพรให้แม่แม่ เอฟ ซี อ่าถูกหวยรวยเบอร์งวดที่หนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะให้แม่แม่ขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมากขอให้ถูกเลขเนาะค่ะ วันที่หนึ่งมิถุนาเราจะรับทรัพย์รับโชคไปด้วยกัน ติดตามไปที่ปู่ฤาษีพันล้านแล้วก็อวัดป่าค่ะมื้ออื่นจะไปตามได้เสาแล้วก็พี่ เอฟ ซี ใจดีคลิปต่อไปเนาะค่ะเดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้เนาะ ก็สิขอตัวลาไปก่อนตนห้านตน อ่าจุดด้วยป่ะนี่ท่านผู้ชม ในส่วนเลขลาวเนาะค่ะ จะไลฟ์สดในที่ทางเพจเนาะค่ะเพจใจบุญเนาะค่ะทางช่องก็สิเอาแต่ อ่าเลขรัฐบาลเนาะค่ะ เดี๋ยวเอามาใส่กันเดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซี จะจะงงเนาะค่ะ ขอขอรวยๆจ้าแม่รวยๆปังๆเนาะค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ